กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับวันนี้ครับเราพาคุณผู้ชมครับเดินทางมาที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันกับอีกหนึ่งตัวแทนของเรานะครับเป็นตัวแทนที่อำเภอลองจังหวัดแพร่นี่แหละครับพี่องค์ออนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากวันนั้นที่ทางปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนะครับนำนักวิชาการมาแล้วก็มาให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับโดยที่พี่องค์ออนเนี่ยเป็นคนรวบรวมเกษตรกรที่สนใจในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์นะครับณวันนั้นจนถึงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างพัฒนาไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ อืม ก็คือ เอ่อ หลังจากที่เราได้รับการส่งเสริมจากทาง เอ่อ ปุ๋ยมดเขียวอะนะคะ ของกลุ่มวังขนายเนี่ย
ครับ
เราก็นอกจากที่เราจะไปให้ความรู้กับทางชาวบ้านเกษตรกรของเราแล้วเนี่ย เราก็นำมาใช้ในแปลงนาของเราด้วย เหตุที่เราต้องนำมาใช้ในแปลงนาของเราเนี่ย
อืม
เพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านเห็นว่าที่เราใช้เนี่ยมันเป็นยังไง ดีหรือไม่ดีอะไรยังไง มีข้อแตกต่างจากที่เราเคยใช้แบบเคมีกันมา
อือฮึ
หรือว่าผสมกันมาทั้งเคมีทั้งอินทรีย์อย่างเงี้ย
ครับ
อย่างของพี่เนี่ยตอนนี้คือพี่จะไม่ใช้เคมีเลยก็จะใช้ไม่ใช้เลยค่ะ
ไม่ใช้เลย
ก็จะใช้อินทรีย์อย่างเดียว
อือฮึ อือฮึ
คือเราจะใช้ตั้งแต่ขั้นตอนการเตรียมดิน การ หว่านปุ๋ย การอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างเลย จนถึงขั้นตอนการเก็บเกี่ยวเนี่ยจะไม่มีเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องเลยทุกอย่างเลยทุกขั้นตอน
อืม ครับผมและเกษตรกร มีการให้สนใจในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขนาดไหนแล้วตอนนี้
อย่างของปีนี้นะคะ ปีนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบ เยอะมากในเรื่องของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
โดยเฉพาะของเราเนี่ย
อือฮึ
ปุ๋ยมดเขียวของเราเนี่ยจะได้รับการยอมรับเยอะมากๆของปีนี้นะคะ อย่างที่พี่สั่งมาตอนนี้ เอ่อ เกือบทุกหมู่บ้านที่พี่ไปประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ได้รับการตอบรับที่ดี
ครับ อือฮึ
อย่างแต่ละที่หมู่บ้านแต่ละที่ก็จะสั่งกันค่อนข้างเยอะมาก อย่างแต่ละกลุ่มแต่ละ
อือฮึ
ครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ละครัวเรือนเนี่ยก็จะสั่งกัน
อือฮึ
ทุกที่ที่นี่ต้องบอกว่าเขามีแปลงนาค่อนข้างน้อยคือครอบครัวหนึ่งก็ประมาณห้าไร่สิบไร่หกไร่สามไร่อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ตามปริมาณที่เราแนะนำเลย
ครับ อืม อือฮึอือฮึอือฮึ
อย่างสมมุติว่าช่วงไหนที่หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโลอะไรเงี้ยเขาก็สั่งตามนั้นเลย
ครับ ครับ อืมครับ
แล้วก็เกือบทุกคนเลยต้องบอกว่าที่เราเข้าไปแนะนำเนี่ยไม่มีใครไม่ใช้เลย อันนี้เป็นที่แบบ ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจ
อืม ครับ
คือเราไม่ได้ภูมิใจว่าเราขายดีนะคือเราภูมิใจว่า
ครับ
เขาทำตามรอยที่เราวางไว้ว่าให้ใช้ในแนวของอินทรีย์ไงคะ
อือฮึอือฮึ
แล้วเราก็อยากให้ของทางอำเภอเราเนี่ยเป็นอำเภอตัวอย่างในเรื่องของการใช้เกษตรอินทรีย์เป็นหลัก
ครับ อืมครับพี่องค์กรว่าสาเหตุที่เกษตรกรสนใจในเรื่องของการทำการเกษตรแบบอินทรีย์แบบเนี้ย
อืม
มันมาจากสาเหตุอะไร
ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของ ตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการใช้อินทรีย์อะมันดีตรงที่ว่ามันทำให้สุขภาพของคนดีขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าการใช้เคมีมากๆเนี่ยมันทำให้ผลเสียกับทางสุขภาพ แล้วก็ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดมากเลยอย่างครอบครัวพี่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พี่ก็จะใช้ตัวครอบครัวพี่เป็นหลักเลยในการที่ไป present ให้ทางเกษตรกรเขาเข้าใจอย่างเงี้ยอย่างครอบครัวเราสุขภาพไม่ดีอย่างแฟนพี่ก็เป็นเกี่ยวกับโรคไตอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไตเสื่อมแล้วเปลี่ยนไตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันมีผลมาจากการทานของที่มันใช้เคมีมาก่อนนะคะอย่างเช่นพวกอาหารต่างๆมันสะสมเข้ามาแน่นอนว่ามันไม่เห็นผลในวันสองวัน
อือฮึ อือฮึ อืมอืม ครับ
แต่ว่าเราทานทุกวันซึ่งข้าวเนี่ยสำคัญมาก
อือฮึ
ซึ่งเราทานเป็นอาหารหลัก
อือฮึ
ถ้าเรายังมาใช้ตัวเคมีอยู่เนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพเราไม่ดีอันนี้เป็นแนวที่เราหันมาใช้อินทรีย์แล้วพี่ก็ ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านรู้ให้ทางเกษตรกรรู้ว่าให้เลิกลดละการใช้เคมีเลยให้มาใช้อินทรีย์เป็นหลัก
ครับ อือฮึ อือฮึ ครับ
ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะ
อือฮึนะครับซึ่งเกษตรกรก็เห็นถึงปัญหาที่ใช้เคมีมาตลอด
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็สนใจที่เออเราน่าจะมาดูแลในส่วนของสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าถึงเราจะมีพื้นที่น้อยก็แล้วแต่เราปลูกเนี่ยเรากินเองด้วยนะ
ใช่ ใช่อันนั้นแหละสำคัญ
อืมนะครับนั่นคือสิ่งที่เกษตรกรหลายคนสนใจนะครับแล้วก็หันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขนายตามดเขียวนั่นเองครับซึ่งตอนนี้อย่างพี่องค์ออนบอกว่าเราก็ใช้แปลงนาของเรานี่แหละเหมือนทำเองด้วยใช้ปุ๋ยอินทรีย์ขนายตามดเขียวด้วยนะครับตอนนี้อยู่ในขั้นที่บอกว่าแตกกอละ
สำคัญเลย ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราจะทำการเขาเรียกว่าใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยค่ะ
ในการบำรุงต่อไปนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรวิธีการทำอย่างไรติดตามได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด